สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไซอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการต้นกล้าสามารถ ทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาค่ะ ทางช่อง OKLife Asean ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับต้นกล้าต้นหนึ่งที่มีความสามารถทางด้านดนตรีค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เป็นดนตรีแนวเพื่อชีวิตค่ะ ต้นกล้าต้นนี้ผ่านเวทีการประกวดมานับไม่ถ้วนเลยทีเดียวค่ะ ต้นกล้าต้นนี้จะมีความน่าสนใจและน่าติดตามยังไง พี่หมวยและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักน้องกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หมวยก็อยู่ตรงแถวตลาดนัดนะคะ แถวบ้านน้องต้นกล้าต้นหนึ่งค่ะ ต้นกล้าที่เราจะไปหาไปดูไปเจาะลึกชีวิตเขาในวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วค่ะ หมวยก็ได้มีเวลานะคะ ไปเดินสวนจตุจักรค่ะ โดยแอบเห็นนะคะ น้องคนนึงนะคะที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนะคะ พอหมวยได้ลองเดินเข้าไปดูนะคะ เห็นลีลาและความสามารถของเขานะ อยากจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องจริง ๆ เลยค่ะ น้องคนนี้นะคะ มีชื่อว่าน้องอาร์ตค่ะ น้องอาร์ตคนนี้นะคะ หมวยได้ไปพูดคุย ได้ลองไปพูดคุยกับคุณพ่อ คุณแม่แล้วก็ของตัวน้องอาร์ตเองนะคะ อยากจะบอกว่าแอบชื่นชมน้องอาร์ตและในตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปหาน้องอาร์ตเพราะว่าน้องอาร์ตนะคะเขากำลังรอเราอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องอาร์ตที่บ้านกันนะคะ ค่ะเนี่ย
ครับ
คือหมวยก็อยากจะรู้ว่าถ้วยรางวัลแรกเลยของ น้องอาร์ตคือถ้วยอะไรคะ
อ๋อถ้วยรางวัลแรกของน้องอาร์ตเป็นการประกวดที่ของบิ๊กซีครับการแสดงความสามารถอะไรช่วงสงกรานต์อะไรพวกเนี้ยครับ
อืมแล้วคุณพ่อเห็นแววน้องอาร์ตตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่จะแบบให้น้องอาร์ตมานั่งเล่นกีตาร์เลย
อ๋อก็ตั้งแต่ สมัยประมาณสัก4ขวบด้วยครับตอนนั้นเขาชอบกีตาร์ตั้งแต่เล็กๆเลยอะครับ ที่ว่าเขาชอบ ลุงแอดคาราบาวเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นผม ซื้อซีดีการแสดงสด ของวงคาราบาวมาครับแต่ผมมาเปิดแล้วผมก็ไม่ได้นั่งดูนะครับคุณพ่อไม่ได้นั่งดูก็ทำนู่นทำนี่ไปในบ้านครับแต่น้องอาร์ตน่ะก็เอาเก้าอี้มานั่งดูแล้วเขาบอกคุณแม่ว่าอยากจะเป็นอย่างลุงแอดอยากเล่นกีตาร์เป็นอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยบอกแม่อย่างนั้นนะครับ
แบบกีตาร์เยอะมากแบบมีหลายขนาดมากเลยแบบเยอะมากแล้วก็
ครับ
ที่หมวยสังเกตเห็นก็คือรูปพี่แอด
อ๋อ
คาราบาวเต็มไปหมดแล้วหมวยก็อยากจะรู้ว่าถ้วยรางวัลไหนคะที่เป็นถ้วยรางวัลที่น้องอาร์ตแบบภูมิใจมากที่สุดเลยที่แบบได้มาแล้วรู้สึกแบบปลื้มมากแบบ ชอบมากภูมิใจมากๆเลย
ก็ถ้วยรางวัลที่ภูมิใจนะครับก็เป็นถ้วยเนี้ยครับถ้วยนี้ก็ใหญ่ที่ใหญ่มันใหญ่กว่าถ้วยอื่นนะครับอันนี้
อืม เป็นถ้วยที่แบบน้องอาร์ตได้มาภูมิใจมากๆแล้วก็แบบป้ายเป้ยเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นเด็กที่เก่งมากๆแล้วนอกจากคุณพ่อสอนเล่นกีตาร์แล้วคุณพ่อสอนอะไรน้องอาร์ตอีกไหมคะ
ครับ ครับ ก็สอนให้มีความรับผิดชอบอะครับการแบ่งเวลา ว่าเราต้องทำอะไรบ้างช่วงไหนเราต้องเรียนช่วงไหนเราต้องซ้อมกีตาร์อะไร อย่างเนี้ยครับ
แล้วดนตรีชนิดอื่นคุณพ่อได้สอนด้วยไหมคะเพราะว่าวันนี้หนูแอบไปเห็น น้องเล่นกลองได้เล่นคีย์บอร์ดได้
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
แล้วก็แบบร้องเพลงก็ได้ด้วยนี่คุณพ่อสอนเองหรือว่าน้องเป็นเองหรือว่า
ครับ ครับ อ๋อ ส่วนหนึ่งก็มีอาจารย์สอนนะครับอาจารย์สอนแต่โดยพื้นฐานกีตาร์นะแม่จะเป็นคนสอนนะครับแม่จะเป็นคนสอนน้องอาร์ตตั้งแต่4ขวบตั้งแต่เล็กๆ6ขวบนะครับน้องอาร์ตชอบกีตาร์ตั้งแต่4ขวบแต่เริ่มสนใจกีตาร์เริ่มดีดกีตาร์ประมาณ6ขวบอะแม่เป็นคนสอนพื้นฐานก่อนแล้วตอนนี้ก็ไปเรียนนะครับแต่ว่าเรื่องเป่า mouth organ คีย์บอร์ดนี่น้องอาร์ตก็เล่นเองครับตอนนั้นผมซื้อมาผมอยากจะเล่นแต่ผมก็ กดเล่นๆไปธรรมดาแต่น้องอาร์ตเขาอยู่ๆเขาก็มาเล่นแล้วเขาก็เล่นเป็นเลยเพราะว่า พอเขาเล่นกีตาร์เป็นอย่างอื่นตัวโน้ตอะไรเขาก็เข้าใจนะครับ
แปลว่าหัวน้องอาร์ตนี่คืออาจจะแบบเป็นหัวศิลปินอยู่แล้วคือจับชนิดเครื่องดนตรีไหนก็เป็นหมดใช่ไหมคะคุณพ่อ
อา ครับ ครับ ครับ
แล้ว คือแบบว่าหนูอยากจะรู้ว่า คุณพ่อเนี่ยกับคุณแม่เนี่ยพาน้องอาร์ตไปประกวดทุกเวทีเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ทุกเวทีครับก็แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะนั้นมันว่างพอดีหรือว่าเรา น้องอาร์ตอยากจะเราอยากจะไปมีเวทีแสดงความสามารถเราก็ไปแสดงความสามารถอะไรประมาณนั้น
เรามาฟังเพลงเพราะๆกันต่อเลยนะครับ
แต่ที่หนูเห็นก็คือคุณพ่อก็จะพาน้องอาร์ตออกไปร้องเพลงด้วย
ครับ
มันเป็นช่วงเวลาไหนคะหรือว่าจะไปร้องทุกวันหรือว่ามีวันไหนบ้างที่น้องอาร์ตจะได้ไปร้อง
อ๋อส่วนมากจะเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไร ประมาณเนี้ยครับถ้าวันธรรมดานี่เรื่องเรียนนี่น้องอาร์ตจะเป็นเรื่องใหญ่ก่อน จะไม่ค่อยยอมอะครับว่าวันธรรมดานี่จะไม่ค่อยไปอะครับ จะไม่หยุดเรียนคือเรียนนี่คือสำคัญกว่าพวกเนี้ยครับ
อืมค่ะ ทำไมน้องอาร์ตถึงชอบคาราบาวครับ
ก็เพราะว่าแม่เล่นให้ฟังตั้งแต่เด็กอะครับ แล้วก็เล่นกีตาร์ให้ฟังกับเพลงคาราบาวครับ
อืมแต่ถ้าเป็นเพลงอื่นก็ไม่ชอบหรือว่ายังไงอะครับ
ก็เล่นได้ครับ
แต่ว่าชอบคาราบาวที่สุด
ครับ
งั้นพี่ถามว่าน้องอาร์ตครับปลื้มใครมากที่สุดในคาราบาวครับ
ก็ลุงแอดคาราบาวครับ
คำหนึ่งถึงคนเฒ่าคนแก่เมื่อครั้งเป็นพ่อแม่เลี้ยงดูลูกน้อยอดออมวันละนิดละหน่อยเก็บสิเป็นร้อยส่งลูกน้อยเราเรียนหวังเพียงเพื่อลูกๆเติบโต
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนจากที่หนูเห็นในบ้านแล้วเห็นว่าคุณแม่เล่นดนตรีตั้งแต่สมัยสาวๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เล่นตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่คะ
ก็สมัยอยู่สักม.ต้นม.ปลายค่ะประมาณนั้น
อืมแล้วเล่นดนตรีแนวไหนคะ
ก็เล่นเป็นกีตาร์ค่ะ
อืมกีตาร์อย่างเดียวใช่ไหมคุณแม่
กีตาร์อย่างเดียวค่ะ
อืมแล้วเห็นวันนี้หนูสัมภาษณ์น้องอาร์ตน้องอาร์ตเขาพูดติดตลกกับหนูเขาบอกว่าเขาอะได้ยินเสียงคุณแม่เล่นกีตาร์แต่อยู่ในท้อง
ว่า
แปลว่าตอนที่คุณแม่ท้องน้องอาร์ตเนี่ยคุณแม่ก็เล่นกีตาร์มาตลอดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะก็เล่น
ก็คือแบบเล่น
คือแม่ก็เล่นตั้งแต่สมัยเรียนเล่นมาเรื่อยจนแต่งงานมีครอบครัวก็ไม่ได้เล่นทุกวันแต่ว่าเวลาว่างๆก็หยิบขึ้นมาเล่นเป็นครั้งคราวไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่สำหรับตอนน้องอาร์ตอยู่ในท้องนี่คือเล่นตลอดให้แบบเหมือนกับ
ก็เล่นค่ะเหมือนกับว่าอยากจะให้เขาซึมซับตรงนี้ด้วย
ก็เหมือนกับว่าปลูกฝังการดนตรีไปในตัวเลย
ใช่ค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะปลูกฝังได้จริงๆ <chuckles>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นพอน้องอาร์ตเกิดมาเนี่ยคุณแม่วางแนวทางชีวิตให้น้องอาร์ตไหมคะว่าเนี่ยจะต้องเป็นดนตรีเลยหรือว่าจะแบบยังไง
แม่ก็ไม่ได้วางแต่ว่า <tsk> คือเขาก็ จริงๆเขาอยากเป็นนักดาราศาสตร์
ดาราศาสตร์คุณแม่รู้ได้ไงคะว่าเขาอยากเป็นนักดาราศาสตร์
ค่ะ ก็แม่ถามเขาตลอดเพราะว่าเขาก็เรียนดีด้วยอะค่ะค่อนข้างเรียืนดี
อ ม
แต่ก็ไม่เขาก็แบบอยากทั้งเป็นนักกีตาร์แล้วก็อยากเป็นแต่หลักๆคืออยากเป็นนักดาราศาสตร์
อืมแล้วคุณแม่ รู้ได้ไงคะว่าเนี่ยพอน้อง พอแบบโตมาเนี่ยน้องอาร์ตจะแบบเก่งด้านดนตรีจนเอาประกวดคว้ารางวัลมาได้หลายเวทีแบบเนี้ยค่ะ
อืม แม่ก็ ไม่รู้เหมือนกันคือให้เขาไปเรื่อยๆคือเท่าที่ได้อะค่ะ
อืม แล้วจุดเริ่มต้นจริงๆเลยอะคะที่แบบมาน้องอาร์ตจับดนตรีเลยคืออะไรอะคะคุณแม่
จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก็คือหมายถึงว่า แม่ปลูกฝังหรือว่ายังไงคะหรือว่าเขาเป็นเองหรือว่าไงคะ
ก็คือว่าแบบจุดเริ่มต้นที่น้องอาร์ตเนี่ยอยากจะเล่นดนตรีเลยคือเพราะอะไร
อ๋อก็คือแม่เนี่ยเล่นเล่นอยู่ แล้วเขาก็เล็กๆ2-3ขวบยังไม่ถึง2ขวบเขาก็คลานมาหาไงคะเขาคลานมาหาแล้วแม่ก็เลยไปซื้อกีตาร์พลาสติกคือเขาจะเล่นอันใหญ่มันเล่นไม่ได้เด็กตัวเล็กๆเนาะ
อืม ค่ะ
แม่ก็เลยไปซื้อกีตาร์พลาสติกให้เขาก็เลยเล่นดีดปิ๊งๆๆๆมันก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แล้วก็แม่ก็ไปซื้อกีตาร์แบบ ตัวแรกที่พี่แอดเซ็นให้ตรงนั้นแล้วก็
อืม
ประมาณ3-4 4ขวบ
หนูก็ว่าจะถามคุณแม่อยู่ว่าเออลายเซ็นของพี่แอดตรงเนี้ยได้มายังไงคะ
ได้มาก็ไปเจอพี่แอดที่คอนเสิร์ต เลียบทางด่วนรามอินทรา
อ๋อก็เลยแบบไปขอมา
ค่ะ ค่ะไปขอมา
อืม
ค่ะ
แล้วหนูก็อยากจะถามว่าแล้วดนตรีชิ้นแรกเลยที่ของน้องอาร์ตที่ได้เล่นจับจริงๆก็คือกีตาร์ตัวไหนคะในแบบเพราะว่ากีตาร์เยอะมากจนหนูรู้สึกว่า <laughs> กีตาร์ตัวไหนคือกีตาร์ชิ้นแรกที่คุณแม่แบบซื้อให้น้องอาร์ตเลย
มันพังไปแล้วค่ะตัวละ 99 บาท
มันพังไปแล้ว เก้าเก้าแอบพี่กับคุณพ่อแอบกระซิบกันว่าวันนี้น้องอาร์ตจะไปเล่นอะไรคะไปเล่นที่ไหน
เล่นดนตรีครับไปเล่นกีตาร์ครับ
เล่นที่ไหนครับ
ที่ตลาดทอครับ
อืมแล้วน้องอาร์ตต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็ ไป ก็เตรียมตัวก็เตรียมกีตาร์เตรียมอะไรไปอะครับ
อืมแล้วเลิกเล่นเสร็จประมาณกี่โมงครับ
ก็เล่นแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ
ก็กลับบ้านมานอนใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแล้วหลังจากพอเล่นเสร็จเนี่ยก็คือนอนเลยหรือว่า ต้องทำอะไรอีกไหมมีกิจกรรมอื่นไหมหรือว่านั่งทำการบ้านครับ
ก็ ทำให้เสร็จก่อนนะครับบางวันครับ
อืมแต่ถ้าบางวันอาจารย์ไม่ได้สั่งการบ้านมา ก็นอนเลยใช่ไหมครับ
ก็อาบน้ำอะไรก่อนนะครับกินข้าว
ตอนนี้นะคะคุณพ่อของน้องอาร์ตแล้วก็น้องอาร์ตนะคะกำลังหาพื้นที่แสดงอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่เต็มแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของการจอดรถค่ะแล้วก็รอดูกันต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะน้องอาร์ตกับคุณพ่อก็ได้ที่ที่จะลงเล่นการแสดงแล้ว แล้วก็เท่าที่สังเกตนะคะ ก็คนก็รอดูน้องอาร์ตนะคะ กันเยอะมาก ยังไงก็รอติดตามดูนะคะ เราได้คุยกันไปว่านอกจากเงินบริจาคเนี้ยจะเอาไปเป็นทุนการศึกษาแล้วน้องอาร์ตเอาไปทำอะไรอีกคะ
ก็เอาไปทำบุญนะครับ เอาไปทำบุญด้วยครับ
ทำบุญอะไรบ้างคะ
ก็ปล่อยปลา บ้างอะไรบ้างปล่อยสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ แล้วน้องอาร์ตได้เล่นที่นี่ประจำไหมคะ
อ๋อไม่ค่อยได้เล่นที่นี่แล้วครับเพราะที่นี่ที่เต็มอะครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดที่นี่ที่เต็มแล้วน้องอาร์ตจะไปเล่นที่ไหนต่อคะ
ก็หาดูไปเรื่อยๆครับ
อืมก็คือเอาในละแวกใกล้บ้านใช่ไหมคะ
ก็ไกลก็ไปครับ
อ๋อค่ะก็คือก็เปิดการแสดงอย่างนี้ตลอดแต่ว่าก็คงจะไม่ใช่วันจันทร์ถึงพฤหัสใช่ไหมก็เล่นวันศุกร์วันเดียวหรือว่ายังไงคะ
อ๋อไม่ครับก็คือว่าวันไหนถ้าไม่มีการบ้านหรือว่ามาได้ก็จะมาครับ
และนี่ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งของน้องอาร์ตนะคะสำหรับเด็กอายุ10ขวบนะคะที่นำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแต่ว่าเรื่องของน้องอาร์ตยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องของน้องอาร์ตกันต่อค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะได้เห็นชีวิตประจำวันของน้องอาร์ตกันแล้วนะคะตอนนี้ค่ะหมวยก็อยู่โรงเรียนศรีจิตราค่ะเราจะมาดูการเรียนของน้องอาร์ตนะคะแล้วก็สัมภาษณ์คุณครูประจำชั้นแล้วก็เพื่อนๆของน้องอาร์ตนะคะว่าชีวิตของน้องอาร์ตในโรงเรียนเนี้ยมันจะเป็นยังไงค่ะเราไปติดตามกันดูเลยนะคะไปเลยค่ะ น้องเสมาเนี่ยได้รู้จักกับน้องอาร์ตตั้งแต่อนุบาลหรือประถมครับ
ประถมครับ
ประถมตอนปไหนครับ
ป.1ครับ
แล้วพี่อยากจะถามว่า สำหรับน้องเสมาแล้วเนี่ยในสายตาน้องเสมาเนี่ยน้องอาร์ตเป็นคนยังไงครับ
เป็นคนชอบขี้เล่นขี้คุยครับแล้วก็ ชอบแบ่งปัน ชอบสอนเพื่อนทำอะไรทุกอย่าง เป็นกลุ่มอะครับ
ครับ
ชอบช่วยเหลือกันหมดเลยอะครับแล้วก็ผู้หญิงก็เคยช่วยครับ
อืมครับแล้วสำหรับน้องเสมาเนี่ยน้องเสมาได้เคยแบบว่าไปร่วมกิจกรรมกับน้องอาร์ตบ้างไหมอย่างเช่นเวลาน้องอาร์ตแบบมีกิจกรรมภายในโรงเรียนแล้วน้องเสมาก็จะได้แบบไปร้องเล่นเต้นกับน้องอาร์ตไหมครับ
ไม่ค่อยไม่มีเลยครับ
อืมก็คือได้แต่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆเวทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว สำหรับน้องเสมาแล้วเนี่ยเวลาน้องอาร์ตไปแข่งกิจกรรมที่ไหนเนี่ยน้องเสมาเคยได้ไปเชียร์น้องอาร์ตบ้างไหม
ไม่ครับแต่คอยให้กำลังใจเขาทุกครั้งครับ
อืมแล้วพี่ขอถามหน่อยว่าสำหรับการให้กำลังใจในกลุ่มเพื่อนๆกันเนี่ยสำหรับน้องเสมาแล้วทำกันยังไงเป็นยังไงอย่างเช่นแบบบางอย่างพี่เงี้ยก็จะแบบเฮ้ยแก เอ้ยสู้ๆนะสำหรับน้องเสมาคะเวลาให้กำลังใจน้องอาร์ตเนี่ยให้ยังไง
อืม สู้ๆนะ อย่า
อืม
ห้ามตื่นเต้น ไป คว้า คว้ารางวัลมาให้ได้
อืมเก่งมากเลยสำหรับน้องเสมาแล้วเนี่ยน้องอาร์ตเนี่ยคือเคยแบบว่ามีไหมเคยแบบทะเลาะกันเคยแบบผิดใจกันบ้างไหมครับ
นะ เคยครับแต่ก็เคยให้คืนดีกันนะครับ
อืมแล้วเรื่องอะไรครับบอกพี่ได้ไหมว่าเรื่องอะไรถึงทะเลาะกัน
อืมส่วนมากก็เรื่องกีฬาครับ
อ๋อก็คือเราชอบกีฬาแต่น้องอาร์ตไม่ชอบกีฬา
ครับเขาก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่อะ
อ๋อแต่เราก็คืนดีแล้วเวลาคืนดีกันบอกพี่หน่อยได้ไหมกระซิบบอกพี่ก็ได้ ว่าขอคืนดีน้องอาร์ตหรือว่าน้องอาร์ตมาขอคืนดี
ผมมาขอคืนดีอาร์ครับ
อ๋อก็คือเราเป็นคนผิดเราก็ไปขอคืนดีเขาใช่ไหมครับ
ครับ
อืมเก่งเนาะแล้วเวลาเลิกเรียนกันอย่างเงี้ยกิจกรรมระหว่างกิจกรรมเวลาเลิกเรียนกันอย่างเงี้ยน้องอาร์ตกับน้องเสมาหรือกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยทำอะไรกันครับ
อืมทำงานกลุ่มอะครับ
อ๋อทำงานกลุ่ม แล้วช่วงพักกลางวันนะคะ
ช่วงพักกลางวันเหรอครับก็ ไปเดินไปเดินซื้อขนมกันบางครั้งก็ช่วยเหลือกันทำงาน pop-up อะไรอย่างนั้นนะครับ
อืมแล้วมีเคยแบบแกล้งกันแรงๆเล่นกันแรงๆบ้างไหม
อืมเคยครับ
อืมแล้วสรุปคือน้องเสมาน้องอาร์ตหรือว่าใครร้องไห้คะ
อืมไม่มีครับ
ไม่มีก็คือเล่นกันตามภาษาผู้ชายใช่ไหมคะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กครับ
น้องแม็กนะคะสำหรับในสายตาน้องแม็กเนี่ยน้องอาร์ตเนี่ยมีนิสัยไงครับ
อาร์ตเป็นเพื่อนที่ดีครับชอบช่วยเหลือผมครับตอนผมทำอะไรไม่ได้อาร์ตก็จะช่วยเหลือครับอาร์ตชอบแบ่งปันนะครับ ตอนอาร์ตทำอะไรไม่ได้บางคนก็ช่วยอาร์ตก็ช่วยกันไปช่วยกันมาเพราะเป็นเพื่อนรักกันนะครับ
น้องแม็กเนี่ยเป็นเพื่อนกับน้องอาร์ตมาตั้งแต่ชั้นประถมไหนแล้วคะหรือว่าตั้งแต่อนุบาล
ป ตั้งแต่ป.1ครับ
ตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว ในสายตาน้องแม็กเนี่ยน้องอาร์ตเป็นคนนิสัยไงคะ
เป็นเพื่อนที่นิสัยดีครับ มีน้ำใจชอบแบ่งปัน ตอนผมทำอะไรไม่ค่อยได้อาก็จะช่วยบอกช่วยทำอะครับ อาตอนทำงานกลุ่มกันพวกเราก็เข้าขากันได้ดีครับ
อืม
เรื่องการดนตรีเรื่องการคณิตอะไรพวกนี้ครับพวกเราก็จะเข้ากันได้ดีครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ แล้วก็มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับ
อืม
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทนับว่าสนิทมากเลยครับ
อืม
สำหรับเพื่อนรักอะครับ
เป็นเพื่อนรักกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วน้องแม็กเนี่ยได้เคยแบบว่าเห็นน้องอาร์ต เล่นแบบว่าแสดงกิจกรรมอะไรน้องแม็กได้ไปแสดงกับน้องแม็กด้วยไหมเอ้ยน้องอาร์ตด้วยไหมคะ
ไม่ครับผมก็แค่ทำการผมแค่ไปบ้านอาร์ตไปฝึกฝนไปดูบ้างผมก็อยากไป เห็นอาร์ตแสดงนะครับแต่ว่าไม่แต่ไปไม่ได้ครับ
อ๋อคือเราก็ยังเด็กด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าทุกครั้งที่อาร์ตเนี่ยไป มีกิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะอยู่ดูแล้วก็คอยให้กำลังใจน้องอาร์ตตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราคิดว่าเพื่อนคนเราคนเนี้ยเก่งไหม
เก่งครับทำงานก็เก่งเล่นดนตรีก็เก่งมีงานพิเศษเยอะครับอาร์ตก็คือเป็นเด็กที่เก่งมาก
อืม อืม แล้วเวลาเลิกเรียนเสร็จเนี่ยเราสองคนจะไปไหนต่อหรือว่าจะอยู่ห้องสมุดหรือว่าจะไปบ้านอาร์ตหรือว่าเราจะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็มาเจอกันตอนเช้า
อ๋อก็จะคุยกันก่อนกลับบ้านนะครับเพราะว่าขึ้นรถเรียนขึ้นรถโรงเรียนใกล้ๆกันนะครับ
อืม อ๋อ
ก็จะมีคุยกันบ้างครับ
Get up. What time do you get up? What time do you get up? Your answer will be, I get up at blank o'clock in the morning. Okay, very good. What time do you get up?
I get up at 6 o'clock in the morning.
6 o'clock in the morning. Very good. Okay, please sit down. Let's give him our handsome clap. Ready? One.
ครูคะคุณครูทราบได้ยังไงคะว่าน้องอาร์ตเนี่ยเขาเริ่มเล่นดนตรีเมื่อไหร่
อ๋อน้องอาร์ตเนี่ยมาเริ่มตั้งแต่เข้ามาจากอยู่โรงเรียนนี้คุณครูเป็นครูที่นี่นานแล้ว
ค่ะ
ก็เลยพอเข้ามาเด็กคนนี้จะมีแววตั้งแต่เด็ก คือเห็นปั๊บเลยรู้ว่าเด็กคนนี้เขา จะชอบร้องเพลง
ค่ะ
และตัวเล็กนิดเดียว และเป็นคนที่กล้ามากคือเขาผมอะไรเขาจะยุ่งไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ต้องเอาเก็บไว้อย่างนั้นเลยแบบว่าเขา เรียกอะไรอะฝันใจของเขาคือคาราบาว
อืมพี่แอดคาราบาวนั่นเอ่ง
ใช เขาชอบมากและทีนี้เวลาเขาร้องเพลงเนี่ยเขาจะแบบ ต้องทำแต่งตัวให้เหมือนคาราบาวเป๊ะเลย
อืมค่ะ
ผม จะมีการคาดผมคาดอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีแววตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ แล้วก็เลยมาเคยมาถามคุณพ่อว่าทำไมน้องเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยคือได้ข่าวที่ว่าคล้ายๆคุณแม่
อืม
เป็นกีตาร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีพื้นฐานจากที่บ้านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเรียนส่งเสริม
ก็ คือว่าเออที่บ้านก็สนับสนุนเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่บ้านเขาสนับสนุนคุณพ่อคุณแม่เขาสนับสนุนเต็มที่พอถึงโรงเรียนเราก็จะเสริมขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเด็กเขาเลยจะได้โดดเด่น
อยากจะถามคุณครูอีกว่าเออแล้วอุปนิสัยของน้องอาร์ตเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อุปนิสัยของน้องเขาจะเป็นคนร่าเริง มีเพื่อนชอบคุยเล่นกับเพื่อนเหมือนเด็กปกติก็คือถ้าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ชอบเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคือเด่นในตัวของเขาอะค่ะ ลักษณะนั้น
อย่างนี้ก็เป็น popular ใน โรงเรียนกันเลยใช่ไหม่คะ
ใช คนเขารู้หมดเลยว่าเนี่ยคาราบาวนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เวลามีกิจกรรมงานที่โรงเรียนเขาก็จะเป็นแบบว่านี่นะ อาร์ตจะอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่เล็กอะไรเงี้ย ถ้ามีกิจกรรมโรงเรียนต้องมีน้องอาร์ตร้องเพลงคนเด็กพอร้องเพลงปั๊บเนี่ยเขาก็จะแบบโอ้โหฮือฮายิ่งกว่าดาราอีกนะ
งั้นโหถ้าเรื่องกิจกรรมเยี่ยมนี้แล้วผลการเรียนของน้องอาร์ตล่ะคะดีไหมคะคุณครู
โอ้ยผลการเรียนของเขานี่โอเคนะคะ เพราะว่า เขาเด่นนะคะเขาเด่นมากคือเขาไม่ทิ้งในการเรียนจะออกกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่อย่างคุณพ่อเขาเนี่ย พาลูกไปออกกิจกรรมข้างนอกทำกิจกรรมข้างนอกเรื่องเขาจะโทรมาบอกว่านี่ลานะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับมาแล้วเนี่ยเขาจะตามงานที่วันที่ไม่ได้เรียนนะคะ
ค่ะ
จะตามงานจะเย็นขนาดไหนคุณพ่อก็ต้องให้ลูกคุณพ่อต้องมารอลูกนะว่าให้น้องอาร์ตเนี่ยทำงานนี้ให้เสร็จนะในวันนี้ที่เขาลาไปในหนึ่งวัน
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณครูทราบไหมคะว่าน้องอาร์ตเนี่ยเขาแบ่งแยกการทำกิจกรรมแล้วก็กับการเรียนยังไงคะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเขาทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ อย่างที่โรงเรียนเนี่ยถ้า มีกิจกรรมอะไรเขาจะต้องไปซ้อมในช่วงเช้าใช่ไหมเช้านี่คุณครูจะต้องเรียกไปซ้อมในเมื่อเขาเลิกซ้อมเสร็จเขาก็จะมาในช่วงระหว่างเบรก
ค่ะ
ที่เพื่อนเขาเบรกแต่ตัวเองจะไม่ได้เบรก เขาตัวเองจะต้องมานั่งทำงานที่ตัวเองไม่ได้เรียนในคาบนั้นๆคือน้องเขาจะรู้จักแบ่งเวลาเป็น
เก่งมากเลยแล้ว ความสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องนี่คือก็คือแบบว่าเป็นยังไงคะน้องอาร์ตเขามีเพื่อนสนิทไหมคะหรือว่าแบบ
มีค่ะแล้วก็จะเข้าได้ทุกคน
เข้ากับ
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเข้าได้หมดนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนสนิทเขาจะชอบเล่นกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ก็เขาก็เข้ากับเพื่อนได้เพื่อนเพื่อนก็รักอะนะ
เออ ค่ะแต่ว่ากิจกรรมที่คุณครูบอกว่าน้องอาร์ตนี่เก่งหลายอย่างเลยแล้วมีแบบออกมาเด่นๆไหมคะนอกจากการที่ร้องเพลง folk song แล้วยังมีมีความสามารถอื่นไหมคะที่แบบว่าเด่นโดดเด่นขึ้นมาเลย
อ๋อก็เล่านิทานธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเคยไปชนะมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เล่านิทานใช่ไหมคะ
ใช่นิทานธรรมะอะค่ะ นิทานธรรมะเนี่ย
แล้วอย่างเรื่องมีไหมคะที่แบบวาดภาพหรืออะไรนอกเหนือกว่านั้นมีอีกไหมคะ
วาด คือเรื่องของเรื่องน้องอาร์ตไม่ค่อยจะมีเวลานะ
อื
ก็อย่างวาดภาพถามว่าวาดได้ไหมคือวาดได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปแข่งแบบเด็กคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาจะหนักมาทาง
ม
ดนตรีมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนักไปทางดนตรีก็คือร้องเล่นเต้นได้เล่ย
แต่ ใช แต่ถ้าเรามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องไปแข่งอะไรเงี้ยอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเขาจะได้ชนะเลิศอะไรเล่านิทานมาค่ะนิทานธรรมะ ในกลุ่มของโรงเรียนเอกชน
แล้วอย่างนี้คุณครูทราบไหมคะว่านอกจากกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดหาให้น้องอาร์ตยังมีไปประกวดที่ไหนหรือว่าทำกิจกรรมที่อื่นที่ไหนอีกไหมคะ
อ๋อที่ ส่วนใหญ่นะคะที่โรงเรียนเนี่ยจะจัดก็คือกิจกรรมที่น้องเขาจะไปแข่งเนี่ยนะก็คือของกลุ่มของโรงเรียนส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางด้านคุณพ่อคุณแม่เขาสนับสนุนมากกว่าที่จะไปแข่งตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวก็จะต้องโทรมาถามว่าลานะ1 วันแล้วจะต้องไปแข่งตรงสถานที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเนี่ยเขาจะมีถ้าว่างเขาจะทำคล้ายๆจิตอาสานะคะ จิตอาสาหมายถึงว่าชุมชนไหนที่ต้องการ เปิดตัวอะไรสักอย่างเนี่ยหมู่บ้านอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็จะไปทำร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ ชุมชนนั้นก็ สนุกสนานใช
สนุกสนานขึ้นมาก็มีเสียงดนตรี
่ ใช่
Okay, next animal that we have. We have, what's this? A hen. Okay, very good, very good. Okay, go to bed. What? Let's try to ask to answer the question. Yes.
I get up at 7 o'clock in the morning.
You get up at 7 o'clock in the morning. It's a little quite late, okay? But okay. Thank you. Okay, let's give him a big clap. One question. What is that
ตอนนี้นะคะ หมวยก็ได้มาอยู่ในห้องเรียนที่น้องอาร์ตกำลังเรียนอยู่นะคะ
if we are going to
อยากจะบอกว่า
far? If it's
เวลาที่น้องอาร์ตเรียนเนี่ย
far.
เป็น เด็กที่ตั้งใจเรียนมากแล้ว
But if it's near,
ก็
what are you going to use?
เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกโดยการ ที่เมื่อคุณครูถามว่าใครจะตอบ
What is this? Near.
คำถามน้องอาร์ตรีบยกมือขึ้น
What is this? Far.
พร้อมตอบ คำถามด้วยความมั่นใจหมวยไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมวันนั้นที่หมวยไปเดินจตุจักรแล้วเห็นน้องอาร์ต
What is that? Near. What is this? Far.
กล้าแสดงออกต่อหน้าผู้คนได้ขนาด
What is that? Okay.
นั้น
Now let us recall if you remember the
เป็นเด็กที่เก่งแล้ว ก็ยอดเยี่ยมมากเลยจริงๆค่ะ
Okay.
Tell me whether it's right. One, two, hands up. All right. I need, okay, again, who wants to try to answer? What time do you go to bed? Yes.
I go to bed at 9 o'clock the evening.
Again, what time do you go to bed? Is it right? Again? Okay, a horse. Now, what are the other animals? We
หลังจากที่เรานะคะได้เห็นน้องอาร์นะคะในห้องเรียนแล้ว และตอนนี้ค่ะน้องอาร์เขาก็ได้ลงมา relax กับเพื่อนๆนะคะ เอาเป็นว่าตามไปดูค่ะเดี๋ยวหมวยไปซ้อมเต้นกับน้องอาร์กันนะคะ มาไหนสอนพี่หน่อย
คุณผู้ชมคะ ความสำเร็จของต้นกล้าต้นเล็กๆต้นนี้ เกิดจากการแบ่งเวลาระหว่างการเรียน การเล่น และการฝึกซ้อมได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว เปรียบเสมือนต้นกล้าที่ได้รับการใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว คุณผู้ชมสามารถพบกับทรายได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาในรายการต้นกล้าสามารถทางช่อง OKLife Asean ค่ะ เส้นทางเดินแต่ละเส้นย่อมมีจุดหมายปลายทางที่แตกต่างกัน แต่อย่างไรแล้ว ต้นกล้าก็จะเติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มั่นคงและแข็งแรงอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
All the lies and turned up eyes, stares like they're to blame. It seems as though you're trying to control, but you can't trick me this way.